ทีมงานพี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ อ่าบ้านบ้านสามขาเนาะครับเนาะบ้านสามขาครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับพี่น้อง อ่ากอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเท่านี้ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟโบราณนะครับพี่น้องชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดกันเองขึ้นมาครับ นี่ครับเป็นบั้งไฟท่อสามครับ ท่อสามสามหุ่นสามนิ้วอ่ะ สามนิ้วเนาะเนาะครับ เป็นบั้งไฟโบราณครับ นี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่ครับ นี่ครับลำตัวเป็นจังซี่ครับ แล้วส่วนส่วนทั้งหัวเพิ่นจะติดนี่เขาเอิ้นอิหยังพ่อ
ลูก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 
มันจะมีลูกนะครับพี่น้องนี่นี่นี่
แม่ลูก
บั้งไฟลูกเพิ่นเอิ้นบั้งไฟแม่-ลูก
ครับ
แม่นบ่ครับ บั้งไฟแม่-ลูกนี่ครับ
โบราณแท้
โอ้ยพี่น้องผมก็พอจะเห็นคือกันนะครับขนาดอยู่ใกล้ๆ <laughs> นี่ครับ เมื่อนี้ผมสิมาซูมบั้งไฟโบราณให้เบิ่งนะครับพี่น้องโปรด ติดตามเบิ่งนะครับ กล้องเขาสิเห็นบ่นะครับเคยซูมแต่บั้งไฟไง เมื่อนี้มาซูมบั้งไฟโบราณครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทีมงานเพิ่นกำลังล่างอยู่ครับนี่นี่
เฮ็ดต่อกับตูต่อเขา
ทีมงานไหนครับมีซื้อทีมงานบ่
พญาเราครับ
อ่าพญาเหล่านี่ครับนี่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 
หมอนี่เป็นสร้างครับหมอนี่เป็นสร้าง สร้างมันเถอะ
นี่ครับเพิ่นตอนนี้เพิ่นล่าง ล่มหางล่างหู้อยู่ครับพี่น้อง
อยู่ช่องไหนเนาะครับ
ช่องบ่าววันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางหัวพี่น้อง นี่ครับ โอ้นี่มาเบิ่งทางหัว ทางหัวนี่มีส่วนประกอบอย่างนะครับอธิบายคร่าวๆหน่อยเบิ่ง
กะส่วนหัวก็สิเป็นมือเผานะครับ
นี่นะครับ ครับ
เผาหัวเปิดหัว แล้วก็สิเป็นส่วนข้อ
ครับ
ครับผมแล้วก็สิเป็นลำโต้ส่วนมากครับผม
ไอ้ที่ไอ้ที่อันอ้อมอยู่นี่คืออย่างครับไม้ไผ่
ตัวนี้ก็คือเป็นไม้ไผ่ครับ
เป็นลูกมันบ่
บั้งไฟโบราณ
ครับผม
ครับผมคือว่าหมู่เฮาก็คือว่าอนุรักษ์สืบสานประเพณีโบราณนะครับของไฟโบสถ์
โอ้ดีครับดีดีครับ สุดยอดครับ
สมัยโบราณเขาเรียกว่าไฟโบสถ์นะครับ
อ่า
ครับผม ทุกมื้อนี่เขาเรียกบั้งไฟติดลูก
บังไฟโบสถ์พี่น้อง ครับ
ครับผมเป็นบั้งไฟโบราณ
มันขึ้นในไลน์ป่ะครับ
กะ สองร้อยครับผมสองร้อยแบบว่าม้วนๆบ่คือบั้งไฟเปื่อยนะครับผม
อ๋อครับ
ครับ
นี่ครับแต่ทำเวลาได้สองร้อยสามร้อยคือกันนะครับพี่น้องนี่
คือว่าสืบสาน ครับผม
ติดตามรับชมไปน้ำกันนะครับ
ถ้าว่าใส่คือคือจังบั้งไฟเปื่อยมันกับเป็นไปบ่ได้นะครับ
โอเคครับ
ครับผม มันมีส่วนต้านส่วนหยังนะครับ
ครับครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมน้ำกันครับอยู่หน้าฐานพุ่นนะครับพี่น้อง
นี่คือ
เอาก็น้องจังก็นมไปนะ
ตัวเรา มาสร้างว่าเดี๋ยวเนาะ
นี่ยัง ตั้งอยู่
ของพี่น้องมูซี สำรองว่าพญาเราในตู้เว่านะครับบอก ได้ครับ ทีมงานพเลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน
อืม
บอกกล่าว
เอาบางเดียวเนี่ยก็ไป
แม่นางธรณีน้อย ขอให้ไฟขึ้นสูง ลงซาซาทำคะแนนเลยเยอะๆ ท้องแดงลงท้องเขียวโบกสะบัดขอทุกท่านจงโชคดี สาม
มันเร็วเลยบ่
สองไป ไป ไป ไปได้นะครับ ไปได้ที่กัน
มันไม่เห็น บ่เห็น มันไม่เห็นบาด
สิ่งคือคือคือ
เขาเมฆ
ไปท่าเรา
ครับ
สิ่งคือคนเมา
ดักเบื้องหางมัน นี่
ว่า คือเผาหลายเลย ความปวดปัดปวดปัดอันนี้อีก เอาอย่างไรยัดหัวจะเส้นขาคนเนี่ยเปิดพญาเรา เผาเยือดเยือนะครับ
ไฟทอสามนะครับพี่น้องกล้องจะซูมอย่างนี้จังหน่อยครับ
รีบรับตรงนี้บดีนะครับบดีนะครับเขา เลี้ยวบหยุดเขาเยือดเยือ
โอ้
ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
เหลียดด้านขวาของก้อนฝาขาวสองสามว่านะครับ เขาที่ขึ้นบินสูงครับมันจะไปครับเขาที่ขึ้นบินสูง เป็นไฟที่เขาเยือดเยือ ใส่หัวเป็นกระจ้วงนะครับ
หัวลงเร็วผลเนาะ
แน่นเอาหัวจ้วง
แบบนิ่งได้กี่ไหมมันมันหมุน
เอาอย่างน้อใส่หัวเนาะพระเจ้าเราเอง เป็นอย่างพี่น้องไปเห็น
ถอยไปถอยไปอีกมันติดองศานี่ติด
เนื้อก้อนฝาขาวนะครับเนื้อก้อนฝาขาว
มันยกก็พี่
เบียดไล่ตะเข็บ เพียงเขาไล่ตะเข็บก้อนฝาขาว ป๋าจะได้จะเผาขับให้แน่
เอาผู้ขาวขาว
คอยลดระดับนะครับ
เนี่ยพ่อว่ามันเป็นยังไงเนี่ย
ความติดตลอด
เห็นแล้วเนาะ
เวลาตอนนี้
ดู
ร้อย
เอาปลาใหม่ มั้งก็ไม่
แปดสิบผ่านไป ยังทำเวลานะครับ ยังทำเวลา ชัดเจนตลอดนะครับหาช่องว่างให้กับพี่กับน้อง สองร้อยผ่านไป ถือบอสที่เรา ละทาย ไปสิบคะแนน สองหนึ่งศูนย์